สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันแล้วค่ะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มากันเลยวันนี้นะคะ ดาวโจนส์ของเรา เช้าวันที่9ติวดิว มาเลยนะคะ ดาวปกติมา52มาเจาะเลยนะคะ มาเจาะแล้วก็มารูด2เจาะ2552แล้วก็ VIP มา รูด4นะคะ ธรรมดานะคะหวยทุกหวยมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ วันต่อมานะคะวันนี้ได้อะไรเอ่ยมาดูกันเลย ดาวพุธวันนี้ดาวพุธ เขียนว่าดาวพุธนะคะ ดาวพุธดาวพุธ ดาวปกติบอก VIP นะคะ ดาวโจร ดาว VIP บวก ดาว ปกติ จะได้ไม่งงนะคะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ดาว V นะคะ ดาว VIP ดาว VIP วิ่งรูด2 3 2 3ฟันที่2นะคะ แล้วก็ จะได้ไม่งงเลยนะ
แกรวยแล้วโจแกรวยอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
ดาว V เอ้ยดาวปกติ เขียนได้ปกติเนาะเข้าใจนะคะ
โอ้ดีก็ไม่พังกลางทางนะ ไม่
ดาวปกติวิ่งรูด
พังนาอย่างนั้น
<laughs> ไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมเราไม่ทำ3ตัวนะคะ แค่2ตัวก็พอแล้วค่ะ3ตัวยากไป3ตัวยากไป โอเค หวย2หวยนะคะ ปกติกับ VIP นะคะจะวินรวมกันเลยนะคะ สังเกตหวยให้ดีนะคะ2ก็ 2 1 2 5 2 8 3 2 3 6 3 9 2หัววินรวมกันเลยนะคะ สังเกตให้ดี6ก็6ลาปกติก็6 2 6 5 6 9 แล้วก็19นะคะ แนวทางดาว มันจะ แนวทางนะคะ2หวยวินรวมกันเลย ขอให้โชคดีนะคะ เรียกแกมีเข้าไม่หลุดเนาะเป็นปกติ สังเกตตัวฟันนะคะ โอเค แนวทางของเรานะคะ ดาวนะคะ ขอให้ทุกคนที่ตามหวยแอดก็โชคดีเลยปังๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องแอดแก้วคนชอบหวยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโดยปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า